ครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปในที่จุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ รถยนต์ทุกรุ่นก็จะมีที่ช่องสำหรับเทียบ เสียบที่จุดบุหรี่อยู่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของผมก็เป็น วี ออส นะครับ เสียบเข้าไปปึ๊บ ถ้าใช้ได้นะครับ ไฟตรงนี้ เห็นไหมครับ ไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ใช้สำหรับส่องในเวลากลางคืนนะครับ เวลาที่จะเติมลมเวลากลางคืน มาดูนะครับ วิธีใช้เติมลมยางรถยนต์นะครับ มาดูสมมติว่าเดี๋ยวผมจะลองปล่อยลมออกก่อนนะครับ อันนี้คือถ้าเสียบเข้าเฉยๆคือปล่อยลมยางออกนะครับ นะแล้วก็กดเข้านะครับ นะล็อกสังเกตแรงดันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณตอนนี้ สามสิบ นะครับ เวลาใช้งานก็กดปุ่มสีเหลืองๆนี่นะครับ ครั้งหนึ่งไม่ต้องกดค้างไว้นะครับ กดครั้งหนึ่งเครื่องก็จะทำงานนะครับ แรงดันก็จะวิ่งขึ้นนะครับเป็น สี่สิบ แล้วผมก็จะเติมประมาณ สี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยลมออกนะครับ ปล่อยลมออกก่อน เดี๋ยวผมจะเติมลมเข้าไปใหม่นะครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ผมก็จะกดปุ่มนี้ครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ที่สามสิบเดี๋ยวเข้าไปลึกๆนะครับ ยี่สิบห้ากำลังเติมแรงดันที่สามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ ตอนนี้ ถ้าเราอยากจะเติมเพิ่มเราก็กด กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ